ฮะก็จะเป็นปืน up level แปดนะครับ นี่ซองยาวนะครับผม แมงป่องนั่นเอง โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆฮะก็วันนี้พี่มีคนมาแจกกันด้วยนะทุกคนใครที่อยากได้โค้ดครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะทุกคนโค้ดแรกนะก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับ ทุกคนที่พี่เอามาให้น้องๆกันนะครับน้องฮะก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโค้ดนะทุกคนที่พี่เอามาให้นะผมก็ใครที่นะครับผมอยากได้ก็ดูเลยนะครับ ทุกคนก็ใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับน้องๆได้เท่าไหร่กันบ้างคอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคนนี่ครับทุกคนมันก็เอาไปใส่ได้นะครับ ทุกคนน้องๆได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันด้วยเลยทุกคนก็พี่ก็ได้มาแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทุกคนวันนี้พี่จะจัดเป็นอะไรดีทุกคนก็จะมีเป็นร้านค้าสุดแรงนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ทุกคนพี่พาไปจัดไปจัดอันนี้ดีกว่าทุกคนนี่ครับผมเซ็ตหมวก F นะ F แท้นะครับทุกคนมา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะมีจริงหรือเปล่านะทุกคนไป โอเคทุกคนแบบนี้เฮ้ยทุกคนเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวเรานะครับผมเข้าไปดูรีวิวกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะตึงแค่ไหนนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นหมวก F นะครับทุกคนแล้วก็จะมี นี่ครับทุกคน อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรอะปืน up level แปดนะครับทุกคนซองแมงป่องนะครับทุกคน โอเคครับผมก็มีปืน up level เจ็ดหนึ่งกระบอกเลเวลแปดหนึ่งกระบอกนะครับ ทุกคนแล้วก็ นี่ฮะก็จะเป็นปืน up level แปดนะครับ นี่ซองยาวนะครับผม แมงป่องนั่นเองนะครับ ทุกคนแล้วก็จะมีซองควง up level เจ็ดนั่นเองนะครับน้องๆฮะ ตึงๆเลยฮะทุกคนดูดิ เชดเอาเรื่องครับทุกคน นี่ฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็มีท่าอื่นอีกมากมายนะครับ ทุกคนก็ยังไงพี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับทุกคน สำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับ ทุกคนก็ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนนะครับ ทุกคน โอเคครับผม นี่ ตึงว่าทุกคนตึง เดี๋ยวผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อน ไปครับ